กิจกรรมการเรียนรู้ หนึ่ง ครูแนะนำปฐมนิเทศกล่าวทักทายนักเรียน สอง ร่วมทำกิจกรรมเรียนยิม สาม อธิบายเนื้อหาพร้อมฝึกปฏิบัติผ่านสื่อออนไลน์ สี่ นักเรียนทำแบบฝึกหัดส่งทางไลน์ของคุณครู
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ สวัสดีผู้ปกครองน้องๆหนูๆนักเรียนทุกคนเลยนะครับ ครูนะครับก็ชื่อเกรียงไกร ภิรมย์ใบภักดิ์หรือครูฟิล์มนั่นเองครับ วันนี้นะครับครูก็จะมาสอนในรายวิชานาฏศิลป์ไทยนะครับ ในหัวข้อเรื่องภาษาท่าประกอบเพลงปลุกใจ เอ๊ะ สงสัยกันใช่ไหมล่ะครับว่าภาษาท่าประกอบเพลงปลุกใจเนี่ยคืออะไร แต่เดี๋ยวก่อนนะครับนักเรียนก่อนจะเข้าสู่บทเรียนเนี่ยครูก็จะมีกิจกรรมดีๆมาให้นักเรียนทำกันนะครับ ก็คือขยับร่างกายขยายสมอง พร้อมหรือยังครับนักเรียน อ่ะพร้อมแล้วใช่ไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วนักเรียนต้องตั้งใจทำกิจกรรมนะครับ พร้อมแล้วไปกันเลยครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
เบรนเบรก
ขยับตัวขยับรู้นะครับ
ค่ะ วันนี้มาพบกับพี่แพรวและพี่บีมกันนะคะ
ครับผมเฮ้ยว่าแต่พี่แพรวครับ วันนี้เราจะมาพาน้องๆทำอะไรกันครับ
เราก็จะมาเพิ่มเซโรโทนินในสมองกันไงล่ะคะ
หืมเซโรโทนินนี่มันคืออะไรครับพี่แพรว
ก็คือสารสื่อประสาทที่จะทำให้น้องๆอารมณ์ดีกันยังไงล่ะคะ
อืมฟังดูน่าสนใจนะครับ ว่าแต่มีกิจกรรมอะไรมาให้น้องๆทำครับพี่แพรว
มันก็คือกิจกรรมเคลื่อนไหว สิบหก จังหวะค่ะ มานับแล้วก็ทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ครับผม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก
ครับผม ถ้าเกิดว่ายังทำไม่ทัน เดี๋ยวพี่ๆจะมาทำให้ดูช้าๆอีกรอบหนึ่งนะครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก
ครับผม ทีนี้ถ้าช้าๆทันแล้วเนี่ย เดี๋ยวพี่ๆจะมาพาทำเร็วๆเลยแล้วกัน
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก
เย้ ครับผม ก็กิจกรรมการเคลื่อนไหวนี้นะครับ น้องๆ สามารถนำไปเพิ่มความเร็วทำให้มันเร็วขึ้น หรือว่าอย่างหนึ่งเนี่ยน้องๆ สามารถช่วยออกแบบท่าทางของแต่ละจังหวะได้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พี่แพรวกับพี่บีมก็คงต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
เก่งมากๆเลยครับนักเรียนตั้งใจปฏิบัติกันทุกคนเลย หากมีเวลาว่างเนี่ยนักเรียนเอากิจกรรมที่ครูให้ในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ลองกลับไปปฏิบัติซ้ำๆดูนะครับนักเรียนเพื่อปฏิบัติเพื่อฝึกสมองขยับร่างกายของเรานะครับเอาละครับต่อไปนะครับครูก็จะพานักเรียนเนี่ยเข้าสู่บทเรียนเรื่องภาษาท่าประกอบเพลงปลุกใจเอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อนก่อนจะเข้าสู่บทเรียนเนี่ยเรามาทำข้อตกลงกันสักนิดนึงนะครับครูรู้ว่านักเรียนของครูเนี่ยเป็นนักเรียนที่เก่งที่สุดเลยนะครับนักเรียนต้องตั้งใจฟังตั้งใจดูนะครับนักเรียนพร้อมไหมยังครับนักเรียน โอเคพร้อมแล้วใช่ไหมครับถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปกันเลยครับ
ภาษาท่าประกอบเพลงปลุกใจ ภาษาท่านะครับ ที่ใช้ในการแสดงนาฏศิลป์ไทย เราสามารถนำมาดัดแปลงให้เป็นท่ารำประกอบเพลงต่างๆได้ เพื่อความสวยงาม และการสื่อความหมายของเพลงนั่นเองครับ ภาษาท่าประกอบเพลงปลุกใจ เพลงขอไทยอยู่เป็นไทย หนึ่ง เพลงปลุกใจฟังแล้วจะทำให้รู้สึกคึกคัก ฮึกเหิม รักชาติ รักศาสนา รักในสถาบันพระมหากษัตริย์ สอง ผู้แสดงเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงล้วน หรือทั้งชายทั้งหญิงก็ได้ครับ และสาม เป็นการแสดงสลับฉากละคร เพลงนี้เป็นเพลงปลุกใจในละครอิงประวัติศาสตร์เรื่องอานุภาพพ่อขุนรามคำแหงนั่นเองครับ
เป็นไงบ้างครับนักเรียนเมื่อกี้เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับภาษาท่าประกอบเพลงปลุกใจเพลงขอไทยอยู่เป็นไทยไปแล้วต่อไปนะครับนักเรียนเราจะมาฝึกปฏิบัติร้องเพลงกันครับนักเรียนนักเรียนอยากร้องเพลงใช่ไหมครับครูรู้นะครับว่านักเรียนของครูเนี่ยเสียงเพราะทุกคนเลยพร้อมหรือยังครับนักเรียนต้องตั้งใจนะครับนักเรียนสู้ๆนะครับนักเรียนครูเชื่อว่านักเรียนเนี่ยทำได้ถ้าพร้อมแล้วไปฟังเพลงและลองฝึกปฏิบัติร้องเพลงกันเลยนะครับ
ขอไทยเราอยู่เป็นไทย ขอไทยเราอยู่คู่ฟ้า ขอปวงหมู่ประชา ไทยเป็นสุขและสมบูรณ์พูนผล ใครกล้ามาผจญ ขอให้ศัตรูทุกคนแพ้ภัยมาลายไป
เก่งมากครับนักเรียนของครูเสียงเพราะกันทุกคนเลยนะเนี่ยต่อไปน่าจะเป็นนักร้องดังกันหลายคนเลยต่อไปเมื่อฝึกร้องเพลงแล้วครูก็จะพานักเรียนเนี่ยไปฝึกปฏิบัติท่ารำแบบง่ายๆพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วต้องมีสตินะครับนักเรียนตั้งใจนะครับครูเชื่อว่านักเรียนของครูเนี่ยทำได้ทุกคนเลยพร้อมแล้วใช่ไหมครับไปกันเลยครับ
ขอไทยเราอยู่เป็นไทย ขอไทยเราอยู่คู่ฟ้า ขอปวงหมู่ประชา ไทยเป็นสุขและสมบูรณ์พูนผล ใครกล้ามาผจญ ขอให้ศัตรูทุกคนแพ้ภัยมาลายไป ขอไทยเราอยู่เป็นไทย ขอไทยเราอยู่คู่ฟ้า ขอปวงหมู่ประชา ไทยเป็นสุขและสมบูรณ์พูนผลใครกล้ามาผจญขอให้ศัตรูทุกคนแพ้ภัยมาลายไป
แบบฝึกหัดที่หนึ่ง ให้นักเรียนบอกเนื้อร้องจากภาพที่กำหนดให้ นักเรียนสามารถดาวน์โหลดใบงานตาม คิว อาร์ Code ได้เลย เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว สามารถส่งได้ทางไลน์ของคุณครู
ต่อไปนะครับนักเรียน ครูก็อยากให้นักเรียนเนี่ยลองอัดคลิปวิดีโอของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงหรือการรำแล้วส่งมาทางไลน์ของครูนะครับนักเรียน และนี่ก็เป็นช่วงเวลาสุดท้ายแล้วนะครับนักเรียนในคาบเรียนนี้ครูก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับที่ตั้งใจเรียนกับคุณครูฟิล์มนะครับ แล้วเราจะมาเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย